สวัสดีครับพบกันเช้าๆอย่างนี้ครับกับเราพ่อลูกเล่งหงกับรายการนี้ครับกินเที่ยว
สวัสดีครับ
อะราว เดอะ เวิลด์ นะครับต้องเจอผมแน่นอนเฮียซ้งจากภัตตาคารเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองร้าน original ในประเทศไทยมีเพียงสองสาขาเท่านั้นนะครับ
และผมนิก เล่งหงครับผมจากร้านริวโฮบายเล่งหงนั่นเองครับ
ร้านริวโฮไปเล่งหงของคุณมีอะไรแจ่มๆมาเล่าให้ฟังเปล่า
เช้าเช้าแบบนี้ครับชมเราเสร็จแล้วนะฮะก็อย่าลืมนะฮะขับรถไปกินได้เลยที่ร้านตอนเย็นก็ได้ตอนกลางวันก็ได้นะครับผมเพราะว่าที่ร้านของนิกเนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยมีสองเมนู
เออ
signature มาแรงสุดๆก็สมมติว่าถ้าเดินทางมากันเป็นแบบครอบครัวเนี่ยนี่ก็มีแบบแซลมอนปาร์ตี้ที่ขายแบบครึ่งกิโลให้กับลูกค้าได้เลย
แรงขนาดไหนช่วยบอกหน่อยครับ โอ้โหตรงตามคอนเซ็ปต์ที่คุณบอกว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่สามารถกินกันได้ทั้งครอบครัว
ใช่แล้วถูกต้องครับป้า
กินได้ทุกวันกับร้านเขา
ใช่แล้วต่อไปอีกหนึ่งเมนูที่มาแล้วต้องถ่ายรูปไปแชร์กันแล้วก็เช็คอินให้ด้วยนะฮะกับ
ครับผม
Infinity Roll นั่นเอง
ทีเด็ดของ Infinity Roll คืออะไรนี่
คือเขาเรียกว่าเป็นโคตรแปด
อืมโคแปด
คือ ไส้ก็แปด
อ๋อข้าง
แล้วก็เราเรียงมาในรูปแบบ Infinity ก็คือเลขแปด
โอ้โหมีไส้แปดอย่าง
มงคล
พูดมาสักขนาดนี้ไม่สั่งก็ไม่ได้แล้วล่ะ
ใช่แล้วป้าต้องมากินกันเลยนะ
มาอุดหนุนเขา แล้วโปรอย่างอื่นมีไหม
มีหนึ่งแถมหนึ่งก็ยังมีอยู่โอมากาเสะหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าจากพันหกก็ยังมีอยู่
แล้วอยากจัดงานเลี้ยงได้ไหม
ได้ปิดร้านเราไปเลยยกร้านให้ไปเลย สามหมื่นห้าพัน จบจบกันไปนี่จะเอาอะไรอีกไหม
สำหรับผมครับเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทสองจัดงานเลี้ยงนะครับเมนูเด็ดก็คือเป็ดปักกิ่งจัดโปรอยู่นะตอนนี้มีโปรมากมายใครสนใจจัดงานเลี้ยงได้ที่พระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองเรามีงานเลี้ยงให้คุณพร้อมเลยนะครับและวันนี้ครับร้านที่เราจะแนะนำจะเป็นร้านอะไรรับรองว่าคุณดูแล้วคุณต้องตามไปชิมให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตา
ครับ ใช่ฮะ ตีตาย ช่วงเฮียซ้งตีตาย เฮียซ้งตีตายวันนี้ครับนี่ขออาสาพาป๊าป๊าเนี่ยมาทานชาบูป๊าป๊า
อื
แต่เป็นชาบูที่ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
ม ทำไมนะครับ
เพราะเป็นชาบูที่เขาเรียกว่าชาบูทาวเวอร์ครับผม
โอ้โห แจ่มจลัดเลยกำลังฮิตเลยใช่ไหมร้านนี้
ใช่กำลังฮิตเลยแล้วก็เป็นแบบเรียกว่าอยู่ในกระแสมากๆตอนนี้ชาบูทาวเวอร์เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเลยดีกว่าเพราะว่ารับรองได้ว่าวันนี้เนี่ยทั้งเนื้อซีฟู้ดทุกอย่างมีครบ
ครับ ไปเลย โอ้โหถ้าทีแรกใส่สูตรมานี่เก้อเลยนะเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยเข้าทางนี้ไหม
เข้ามาแล้วครับกับร้านชาบูทาวเวอร์ป้าเป็นไงบ้างบรรยากาศดูดิของกิน
คุณ คุณจัดให้ผมขนาดนี้
ทำไมอ่ะ
คุณคิดว่าผมกินหมดไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าว่าแต่ป้าเลย อันนี้ก็ว่านี้ก็ไม่น่าหมดเหมือนกันอ่ะ
ต้องบอกนะครับใครที่เป็นสิงห์บุฟเฟ่นี่นิกเขาบอกว่าร้านนี้นี่
ครับ
เป็นร้านที่คุณต้องมาให้ได้เลย
คือตอนนี้กำลังแบบมาแรงแซงทางโค้งมากๆแล้ว
<laughs> มีอะไรแนะนำ
มาที่นี่นะฮะแนะนำคอร์สนี้เลยราคาหกร้อยแปดสิบเก้าบาทแต่ว่าถ้าเน็ตเลยนะตีไปต่อหัวคือแปดร้อยบาท
อือฮึ กินได้นานแค่ไหน
กินได้เก้าสิบนาทีเฮ้ยสามวันก็เกินไปไม่อาบน้ำอาบน้ำกันเลยไงปะ
สามวัน เก้าสิบนาทีก็ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงครึ่งแปดร้อยเน็ตเนี่ยนะได้อะไรบ้างรู้ไหม
เอออยากรู้
เอาความพีคก่อนเลยคือ
อยากรู้เลย
อย่างแรกเลยที่คุณจะได้คือคุณจะได้สิทธิพิเศษการทำอาหารได้สองรูปแบบ
ครับผม
แบบแรกคือชาบู
นี่ชาบู
ที่โด่งดังของทางร้านเขาอยู่แล้วแต่แบบที่สองนี่ก็คือปิ้งย่าง
อ่าฮะ โอ้โห
เป็นไงเมนูเนื้อเนี่ยเขาเยอะมากปะแต่วันนี้เนี่ยขอนำเสนอเลย
อืม
top five ห้าเนื้อของเขาที่มาร้านนี้แล้วต้องสั่งกินนี่เลยฮะ Australian Super Wagyu นั่นเองเขาบอกว่ามันจะมีมันแทรกอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหน่ากินมากเลยเอาอันที่สองเมนูที่สอง
อันที่สองคือทาจิมะออสเตรเลียวากิว
อืม
อันนี้เนี่ยก็เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็น second รองลงมา
อ่า อ่า
และต่อไปก็ยังมีครับชื่อว่านากาซากิ เอฟ วัน กิว
เฮ้ย เอฟ วัน นั่นมันรถแข่งเปล่าวะ
ไม่คือจริงๆอ่ะวัวตัวนี้เขาได้มีการไปดู เอฟ วัน ก่อนที่จะถูกฆ่าหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจ
เป็นพันเขาเป็นสูตรเขา
อ๋อเป็นเป็นทางของเขาใช่ไหม
เอ อ
แล้วก็อันที่สี่ครับเป็นคาโกชิมะวากิว
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง section และตัวสุดท้ายเป็นซากะวากิวนั่นเอง
นี่ทั้งหมดนี่ที่คุณพูดมาห้าเมนูนี้เนี่ยนะสั่งไม่อั้นใช่ไหม
อืม สั่งไม่อั้นเลย
มาปุ๊บนี่ผมสั่งจัดเต็มได้เลยใช่ไหม
และนี่เป็นเพียงเศษเสี้ยวเดียวของร้านเขา
ขอกินเลยดีกว่าเพราะหิวแล้ว
กินได้เลยกินได้เลยกินได้เลย
จัดเลยนะครับ
มีซีฟู้ดด้วยนะครับป๊าแซลมอนเบคอนหรือว่าจะเป็น pork chop ก็มีนะฮะ
มีครบหมดเลยใช่ไหม
มีคอหมูด้วยนี่
เอ
นะคอหมู
อมีแซลมอนด้วยนะฮะนี่ปิ้งอยู่ตรงนี้เลยครับเออ
เฮ้ยป๊า นี่คือ the best ครับ
นี่ครับเนื้อสุกไวมากมันมาแล้วครับคุณนิกครับนี่ฮะ
ขอบคุณครับคุณพ่อครับ
ของคุณครับ อือหือ
นุ่มอย่างกับใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มมา
อืม
ทำไมมันนุ่มขนาดนี้ มันนุ่มอะไรขนาดนั้นน่ะดูมันของมันที่แทรกอยู่สิครับ
แหลมเลย
อย่าโกรธกันนะท่านผู้ชม
คุณนิกครับ
ว่าไงครับคุณป้าครับ
คุณนิกครับดูสิครับ
ดู
ดูความบางและความลายหินอ่อนของมันสิครับโอ้โห ดูเนื้อปิ้งครับ
เขาหมักมาแล้วด้วยนะ
หมักมาเรียบร้อย
หม่าล่าเขาหมักหม่าล่ามาแล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้นะป้าด้านหน้าเรามีซูชิใช่ไหมแล้วนี่ยังมีวากิวซูชิอีกด้วย
ครับผม ใช่ อ้าววากิวซูชิก็ม
ใช่แบบโรก็มีอยู่ด้านนู้นนะครับ
ี ปลาหมึกอยู่นี่เลยกินบุฟเฟ่ให้สนุกเนี่ยต้องกินแบบว่าลืมไปเลย
ลืมอะไร
ลืมภาพลักษณ์ภาพพจน์
อ๋อลืม
ซัดกันให้นัวเต็มที่ไปเลย ไอ้นี่นะ
อืม
ซูชิวากิว
อืม
คำเดียวหมด เนื้อนุ่มไหม
โคตรดี
โคตรดีเอ
อืม้
ย
นี่เขามีแบบปกติเวลาทานเข้าไปซอสบางทีซอสกับข้าว
อ่าฮะ อ่าฮะ
ข้าวมันดูดตัวน้ำเลือดของเนื้อวัวไปหมดจนข้าวมันไม่อร่อยนี่เขามีทามายองเนสให้เพิ่มความหวานเข้าไปนิดๆทำให้ตัดรสชาติได้ดีเหมือนกันนะทำมันเล่นไป
อ่าฮะ อ่า โอเค เข้าใจทำเข้าใจืทำ
อ ม เห็นเราพ่อลูกกินหลากหลายขนาดนี้นะป๊าแต่บอกได้เลยนะว่าเขาไม่ได้จริงๆชาบูทาวเวอร์เนี่ย
ครับ อืม
เพราะว่าเมนูที่เราแนะนำห้าเนื้อ top five ของเขานี่คือสุดๆกินเข้าไปคือหนึ่งคือนุ่ม
สุดๆเลย อืม
สองคือไม่รู้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มมาหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาหมักมาดี
สาม สามเนี่ยไม่รู้นวดนวดวัวอีท่าไหน
โอ้โหนวดแบบ
ยิ่งเอฟ วัน
อโรมาเทอราปีเลย
เอฟ วัน ตัวที่สี่นี่คือฟินมากเลยนะได้ไปดู เอฟ วัน ก่อนที่จะมาโดนเชือดเนี่ย
เออ
นี่คือไร้สาระขนาดนี้ไม่ห้ามเลยเหรอพ่อ
ไม่ห้ามไปตามสบายเลยครับผม
ปล่อยปล่อยไหลยาวเลยเหรอ เออแต่อร่อยจริงๆแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปน้ำซุปเขาก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นสุกี้ยากี้ซุปสาหร่ายซุปมิโซะซุปต้มยำ
ครับ อืม
มีหมดครบถ้วนเลยใช้เวลาเก้าสิบนาทีนะครับผม
ต้องบอกเลยถ้ามาที่ร้านแห่งนี้นะครับต้องสั่งเซตเมนูหกร้อยแปดสิบเก้าบวกบวกประมาณสักแปดร้อยบาทมากินให้ได้
ฮะ ครับผม
ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตายถ้าใครอยากเดินทางมาที่นี่ก็ง่ายๆเลยครับอยู่ที่ซอยพหลโยธินซอยเก้านะครับกับชาบูทาวเวอร์นั่นเองครับผม
ครับผมอร่อยขนาดนี้ครับเดี๋ยวเราพ่อลูกเล่งหงครับไปมอบป้ายการันตีความอร่อยครับร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตายให้กับทางร้านเลยนะครับ
ตีตาย และอร่อยสุดๆไปเลยนะฮะก็ต้องมอบไปเลยครับกับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับน้ำขิงเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย
น้ำขิงนี้ครับมีขายที่บิ๊กซีแม็กแวลูแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยนะฮะ
ซื้อดื่มเองได้สุขภาพครับซื้อไปถวายแด่พระสงฆ์เป็นน้ำปานะก็ได้บุญได้บุญนะครับ
บุฟเฟ่จัดเต็มครับมีทั้งชาบูแล้วก็ปิ้งย่างแบบนี้ทางรายการก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะครับเนื้อคุณภาพดีของทานเล่นเยอะมากขนาดนี้กินยังไงก็คุ้มต้องมาลองกันให้ได้นะครับไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะจ๊ะ อร่อยยกนิ้ววันนี้ครับนิกพาทุกท่านมาอยู่ที่ซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดครับนิกมาตามหาร้านเย็นตาโฟหนึ่งร้านที่เขาบอกว่าอร่อยอร่อยเลยนะกับร้านต้นเย็นตาโฟกุ้งทอดนั่นเองถ้าเข้ามาจากทางซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยขับตรงเข้ามาเลยฮะจะเจอปั๊มอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับเลยปั๊มมานิดเดียวเนี่ยร้านของเขาก็ตั้งอยู่ติดถนนซ้ายมือนั่นเองนะครับผมบอกได้เลยว่าร้านนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วก็ตามชื่อเขาเขาบอกว่ากุ้งทอดที่นี่เนี่ยเด็ดมากๆเลยและไม่ใช่กุ้งทอดอย่างเดียวครับเพราะว่านิกเนี่ยเคยมาทานแล้วมีเผือกทอดอีกด้วยเออแล้ววันนี้ที่นิกได้เมนูมานั่นก็คือเป็นเย็นตาโฟต้มยำนั่นเองครับผม อย่างแรกเลยที่ต้องชมคือเวลามาทานเย็นตาโฟหรือทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยน้ำซุปต้องดีอันนี้เนี่ยน้ำซุปดีมากแล้วก็รสชาติเป็นแบบไม่ได้เผ็ดจนเกินไปแบบจะออกแนวจีนๆนิดนึงแล้วก็มีรสกลมกล่อมและลงตัวนั่นเองครับผมนะฮะแล้วก็เย็นตาโฟเนี่ยเครื่องก็ต้องครบนะเต้าหู้ปลาหมึกต้องมีครบครับ
วันนี้อร่อยมากๆเลยนะครับแต่ก็ขอปิดท้ายความอร่อยด้วยนี่เลยฮะใบชาตราชาตามือนี่เองนะฮะบอกได้เลยครับว่าดื่มเข้าไปแล้วจะสดชื่นหอมปากหอมคอนั่นเองครับท่านผู้ชม ใบชาตราชาตามือนี่อร่อยจริงๆนะครับแล้วก็ดื่มเข้าไปเนี่ยยังสดชื่นสดชื่นอีกด้วยแล้วก็หอมปากหอมคออีกด้วยครับและใบชาของเขาเนี่ยท่านผู้ชมดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปหาดื่มกันด้วยนะครับและวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณร้านต้นเย็นตาโฟกุ้งทอดด้วยนะครับผมที่โอ้โหแนะนำเมนูเย็นตาโฟต้มยำให้นิกได้ทานแล้วก็ทานกับใบชาตราชาตามือเป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆครับและวันนี้ครับก็ต้องขอมอบนี่เลยใบชาตราชาตามือให้กับทางร้านไปเลยครับและสัปดาห์หน้าครับจะไปอร่อยยกนิ้วที่ไหนติดตามชมกันให้ได้นะครับ
พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปั่นโป
โอ้โหนิกต้องบอกว่าที่ผ่านมาช่วงพ่อลูกปั่นโปเรา
ครับ
ได้รับการตอบรับจากแฟนคลับเราดีมากๆเลย
ใช่แล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะป้าเพราะว่าเป็นโรงแรมเขาเรียกว่าอยู่ในใจกลางเมืองเลยเขาเรียกว่าเป็นระดับแบบห้าดาว
อะ
boutique hotel เลย
ว้า
และในวันนี้ที่เรามาปั่นโปรนั่นก็คือห้องอาหารชารีสอร์ทนั่นเองป๊าป๊าที่ Hotel Indigo Bangkok ชั้น ยี่สิบห้า ครับผม
โอ้โหแล้วนี่เป็นอาหารสไตล์แบบไหนฮะ
เขาเรียกว่าเป็นแบบโปรโมชั่นแบบเซอร์ไพรส์เมนูเซอร์ไพรส์เมนูคือป๊าป๊าไม่สามารถกำหนดเชฟได้เลยก็คือทุกเมนูที่เราไปเนี่ยเราได้แต่จองอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็เชฟก็จะจัดให้ในวันนั้น
ราคาแพงไหม
ราคานี้นะครับป๊า หนึ่งพันสองร้อย บาทบวกๆเนี่ยได้ถึงสามเมนูด้วยกันเป็นอาหารฝรั่งพูดถึง
เฮ้ย
main course เลยดีกว่า main course หลักๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาคนไปกินแล้วเนี่ยถูกอกถูกใจกับเมนูที่เชฟเขามาเซอร์ไพรส์เนี่ย
ครับ อืม
ก็จะมีอาทิเช่นเนื้อแกะย่าง
โอ
นี่คือเป็นแค่จานเดียวนะ
้เฮ้ยสุดยอดเลย
เป็น main course แล้วก็ยังมีอันนี้อีกก็จะมีพวกแบบ
เออ
fried grill หรือว่าจะเป็นพวกแบบอาหารฟิวชั่นอย่างอื่นที่เขาจะเอามาเพิ่มเติมให้เราได้ทานกันนั่นเอง
นิกบอกเลยว่าเมนูที่คุณบอกมาเนี่ยนะผมยังอยากไปเลยเพราะว่าอะไรความพิเศษของเมนูของเขาไม่ว่าจะเป็นเนื้อแกะโอ้โหโทมาฮอกอย่างนี้
อืม ครับ ครับผม
โอ้โหมีกิวต่างๆในราคา หนึ่งพันสองร้อย บวกบวก
ใช่
ระดับโรงแรมห้าดาวเลยนะ
ถูกต้องปะ
ผมชมแล้วเนี่ยผมก็อยากจะไปแล้วล่ะครับผม
ไปใช้บริการกันเยอะๆเลยนะฮะแล้วก็ย้ำมาอีกสักทีหนึ่งนะครับว่าโปรโมชั่นนี้นะฮะถ้าคุณไปใช้บริการนะครับที่ Hotel Indigo Bangkok นะฮะอยู่ที่ซอยร่วมฤดีถนนวิทยุเซอร์ไพรส์เมนูนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทบวกๆและอย่าลืมนะบอกว่ารู้จักหรือว่าชมมาจากช่วงพ่อลูกปั่นโปรเราจะได้ชีสเค้กไปแบบฟรีๆเลยกับ Passion Fruit Cheesecake นั่นเองครับผม
และนี่คือร้านแรกของเรากับพ่อลูกปั่นโป
ปั่นโปร
ติดต่อได้ที่อยู่ตามนี้เลย ร้านที่สองที่พ่อลูกจะมาปั่นโปรกันในวันนี้นะครับ
ครับ
ผมขอแนะนำเลย
ร้านอะไรครับผม
ไม่ใช่ร้านฮะเป็นโรงแรมครับ
เอ้า โอ
อ้่าชื่อว่าโรงแรม
ย
Skyview Hotel Bangkok นั่นเองครับผม
ครับผมที่นี่มีเด็ดอะไรเด็ดอ่ะ
ที่เด็ดของเขาก็คือเขามีการจัดบุฟเฟ่ต์นะครับที่ห้องอาหารพราม
อ่า
ที่เด็ดของเขาคือ Skyview ก็บอกอยู่แล้ว
แล้ววันนี้เนี่ยห้องอาหารพรามเนี่ยป๊าจะมีอะไรมา proudly present ให้แบบท่านผู้ชมที่ชมปั่นโปรจะไปใช้บริการเนี่ย
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เด็ดแน่นะ คืออะไรคืออะไร
นี่ครับผมขอฝากเลยครับ Saturday Brunch ครับผม
โอ้โห
เฉพาะ Saturday นะ Saturday แปลว่าวันเสาร์นะ
อ่า ครับผม
Brunch นี่ก็คือระหว่างคาบเกี่ยวระหว่างมื้อเที่ยง สิบห้า ถึงประมาณบ่ายสอง
ใช่ใช่ก็คือมื้อเช้ากับมื้อกลางวันเนี่ยเขารวมกัน
ที่สำคัญครับบอกเลยว่าเป็นโปรที่ดีมากแค่ แปดร้อยเก้าสิบบาทสำหรับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ นี่ผู้ใหญ่เหรอ
ใช่ถ้าเด็กนี่นะครับ สี่ร้อยสี่สิบห้า บาทตั้งแต่หกขวบถึง สิบสอง ขวบ
แปดร้อยเก้าสิบนี่ได้อะไรบ้าง
เขาเรียกว่า à la carte บุฟเฟ่
อ๋อ
เราไปถึงเนี่ยนะถ้าเป็นบุฟเฟ่ทั่วไปเราต้องเดินไปตัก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 ใช่ไหม
เออ
เข้าไปปุ๊บเราอยากทานอะไรเราสั่งแบบ à la carte เดี๋ยวเขาส่งมาร้อนๆให้เรากินเสิร์ฟต่อหน้าเลย
มันร้อนเนี่ย ต้อง
เขาจะมีกิวนะครับ
ก็กิวนานาชนิดพวกนั้นนะ
สารพัดกิวเลยนะครับแล้วก็มีพาสต้าแล้วก็มีอาหารไทยเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อ คือซะ อ๋ออันนี้มันไม่ใช่อาหารไทย
<laughs> อาหารไทย and ของหวานเพียบ
โอเค โอเค
นี่บอกเลยว่าเป็นบุฟเฟ่
คือ
à la carte ที่ประทับใจป้ามากเลย
ครับผม
ป้าไปมาแล้วชอบ
ใช่ครับแล้วเขาก็บอกอีกนะว่าร้านแห่งนี้เนี่ยเป็นวัตถุดิบที่ดีนะเพราะว่าเขาเนี่ยคัดสรรคุณภาพที่ดีมาให้กับลูกค้าทุกท่านนั่นเอง
ครับผมอย่าลืมไปกันนะครับที่โรงแรม Skyview Hotel Bangkok สุขุมวิท ยี่สิบสี่ ที่ห้องอาหารพรามนั่นเองครับผม
ใช่ครับได้เฉพาะ Saturday Brunch เท่านั้นนะครับเที่ยง สิบห้า จนถึงบ่ายสองครึ่งครับผม
และนี่คืออีกหนึ่งร้านที่พ่อลูกปั่นโป
สัปดาห์หน้านะครับอย่าลืมนะฮะช่วงปั่นโปรของเรายังมีโปรดีๆมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านแน่นอนใช่ไหมป้า
แน่นอนเราจะมาปั่นกันให้ละเอียดเลยนะครับที่สำคัญมีโปรอะไรดีๆเราจะมาจัดให้คุณแน่นอน
เรา ปั่นให้เละไปเลย ช่วงกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์
สวยงามมากนิกเรามองไปด้านหลังเนี่ยพระปรางวัดอรุณเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระปรางที่ กลายเป็นแลนด์มาร์คที่คนต่างชาติเนี่ย
อ่า
เขาจะเห็นประเทศไทยเนี่ยจะมีพระปรางวัดอรุณเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คอย่างหนึ่งของประเทศไทยเลย
ครับ ครับผมพระปรางจริงๆนะท่านผู้ชมรายละเอียดคือสุดมาก
ครับผม
คือแบบโอ้โหพวกจิตรกรที่มาทำแล้วถ้าแบบเจ๋งจริงๆนะป๊านิกเคยขึ้นไปเด็กๆนิกจำได้ว่าจะชอบไปมองหาอะไรเล็กๆน้อยๆที่จิตรกรเนี่ยเขาจะทำเป็นเอกลักษณ์ของเขา
เออเออใช่ใช่ใช่
ที่แต่ละมุมเนี่ยมันจะมีมุมเล็กๆบางมุมที่เป็นตุ๊กตาที่เป็นแบบทรงของเขาอ่าใช่เป็นรูปแบบของเขาอันเนี้ย
ที่เขาวางเอาไว้ อ่า เขาเขาเขาทำเพื่อที่เห็นถึงยุคสมัยในยุคในการก่อสร้าง
อ่าใช่ถูกต้องนี่ไงถึงแล้ว
นี่คือความคลาสสิกแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของพระปรางวัดอรุณ เนี่ยนิกเวลามาที่วัดอรุณแห่งนี้เราจะเห็นยักษ์นะฮะยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพไม่ค่อยถูกกัน
ครับ
<laughs> นี่คือยักษ์วัดแจ้งนะครับ
อ๋อนี่
ที่วัดโพก็มียักษ์แบบนี้เหมือนกันสวยงามมากๆเลยครับ เนี่ยคุณต้องดูตรงด้านบนของประตูนะฮะ
ใช่
จะมีเขาเรียกจิตรกรรม ที่ตั้งอยู่แบบงดงามมากๆเลยนะครับ
ใช่เนี่ย
เราจะเห็นว่าในยุคสมัยนู้นเนี่ยนะครับจะมี ยักษ์ต่างๆหรือแม้แต่เรื่องราวของประเทศจีนเนี่ยมีมีการทำการค้าด้วยกัน
ใช่ มีอิทธิพลเข้ามารวมกัน
อ่าเราก็มีการนำส่งของมาเข้ามาแล้วก็นำมาประดิษฐานอยู่ที่วัดแห่งนี้เลย
ใช่ ใช่
พ่อค้าชาวจีนก็นำมาถวายเราจะเห็นว่าในตรงบริเวณรอบของพระอุโบสถเนี่ยนะครับจะเห็นว่าส่วนใหญ่ที่ตั้งอยู่รอบๆคือของจีนทั้งนั้น
อ๋อ ครับ ของจีนหมดเลยใช่
ทั้งนั้นเลยนะครับ นิกเวลามาที่โบสถ์แห่งนี้นี่คือโบสถ์ใหญ่ของวัดอรุณนะ
ครับ
สิ่งแรกเลยที่คุณต้องมาเลยก็คือมากราบสักการะพระองค์หนึ่งครับ
ครับผม
ด้านหน้าเลยนะครับพระพุทธนฤมิตนะครับเป็นชุดฉลองพระองค์ของรัชกาลที่สอง
ว้าวก็
ถ้าหากว่าเรามาที่นี่มาโบสถ์แห่งนี้
ก็เหมือนนฤมิต
เราก็มากราบท่าน
อืม
แล้วก็ขอให้เนรมิตทุกสิ่งที่เรา
ให้เป็นจริง
ขอเนี่ยได้เป็นจริง
อ่า
นะครับ ต้องบอกว่าโบสถ์หลังนี้เนี่ยเป็นโบสถ์ในยุคสมัยรัตนโกสินทร์
ครับ ครับผม
ในยุคอดีตเนี่ยวัดนี้ชื่อว่าวัดมะกอก
อืม
นะครับแล้วก็ในสมัยของรัชกาลที่สอง
อืม
ในยุครัตนโกสินทร์เนี่ย
ครับ
ก็ได้เปลี่ยนชื่อวัดมะกอกเนี่ยมาเป็นวัดอรุณ
อ๋อ
พระประธานองค์ใหญ่ที่เรา มากราบสักการะที่นี่เนี่ยนะครับ
ครับ
องค์พระพักตร์ของพระประธานเนี่ยนะครับ
อืม
ผู้ที่ปั้นพระพักตร์ขององค์พระประธานองค์นี้ก็คือรัชกาลที่สอง
อ๋อท่านเป็นคนปั้นเอง
ถ้าว่ามาที่วัดอรุณแห่งนี้ท่านเตรียมทุกอย่างมาเองไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรืออะไรต่างๆที่รอบของวัดอรุณทั้งหมดจะไม่มีการจุดเทียน
ใช่ครับ
ไม่มีการจุดธูปนะครับเพราะฉะนั้นดอกไม้ต่างๆให้คุณเตรียมมาเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพ่อลูกเล่งหงไปกราบสักการะขอพรองค์พระประธานกันครับ นี่ครับว่าที่นี่ครับคือศาลพระเจ้าตากสินที่ผมบอกไว้
ครับผม
อยู่ด้านด้านขวามือขององค์พระปรางวัดอรุณ
ครับ
นะครับติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับเข้ามาที่ศาลแห่งนี้สิ่งแรกเลยที่เราจะกราบสักการะนั่นก็คือ
ครับ
พระพุทธครับตามมาเลยครับ
พระพุทธ พระพุทธนะครับ
ครับกราบพระพุทธเสร็จแล้วนิกเราก็จะไปกราบที่แท่นของพระเจ้าตากสินกันครับ
ได้ครับ
ไปครับ สิ่งหนึ่งที่เวลานิกไปกราบสักการะเนี่ย
ครับ
คำถวายคำกล่าวหรือคำสักการะเนี่ย
ครับ
ควรจะ สวดให้ครบ
ครับ
นะครับ อย่างที่บอกไว้ครับท่านผู้ชมครับมาที่นี่ผมจะมาทำพิธีผมจะมาลอด
ครับ
ใต้ฐาน พระที่นั่งขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ แล้วตรงนี้ครับเป็นจุดหนึ่งที่เราเรียกกันว่าพระที่นั่งนะครับพระแท่นบรรทมของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนั่นเอง
ใช่ฮะ
วิธีการนะครับเวลาเรามากราบสักการะของของผมเองนะ
อืม
ผมจะใช้วิธีการก็คือเราจะขอลอดเข้าไปในนี้นะฮะด้านล่างนี่นะฮะจะหนึ่งรอบก็ได้สามรอบก็ได้ห้ารอบก็ได้เพื่อความเป็นสิริมงคล
ครับ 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 แต่ว่าถ้าสมมติว่ารอบแรกจบไปแล้ว อยากจะสามรอบเนี่ย ก็ต้องเดินวนประตูออกด้านนอกนะครับ
เข้ามาใหม่นะครับ
และเข้ามาใหม่ด้านใน แล้วก็วนออกไปอีกด้านอันนี้คือวิธีที่ถูกต้องที่สุดนะ
ครับผม ครับผม เป็นไงครับ
เหนื่อยครับป้า
การตั้งใจ
เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
การตั้งใจจะทำให้ลูกได้รับ ความสำเร็จนะนี่ไง
ครับป้า โอ้ย
เอาละครับผมเชื่อว่าวันนี้กินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์กับพ่อลูกเล่งหง
ครับผม
พามารู้จักกับวัดอรุณแบบ แบบเรียกว่าหลากหลายมุมเลยนะครับ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวเรากลับสักการะท่านแล้ว เราขออนุญาตพาท่านผู้ชมตามเราไปหาร้านอร่อยแถวนี้ไปกินของอร่อยกันครับเดี๋ยวไปพบกันที่ร้านอาหารเลยครับ
ใช่ ครับ เสริมดวงแล้ว
สาธุ